ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่เป็นไงดูนี่เป็นไงทุบมึงดู
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใจถึงกูกู
นี่ทุบเป็นไงโอมนี่ทุบ ไปไหนไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แปดห้าด้วย
แต่ว่า
เหมือนลดต้นทุนยังไงก็ไม่รู้กูรู้สึกไม่ถูก
ไม่ไม่ได้ลดกูซื้อกูซื้ออย่างนี้มาแล้ว
ถ้าเธอเธอ บางคนที่ใจเธอตามหา
ฉันรักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
อ้าวโหเหี้ย
เข้าใจแทนเลยวะ
เธอจะมอง เธอไม่เท่าไร
พี่อยู่ใกล้ๆผม
แต่ให้
ฉัน
โอเค
มากกว่านั้น
มากกว่านั้น
อยากจะถามว่าใครอยากจะฉัน
รักกันในฉันคงไม่แพ้หรอก พี่จะแพ้หนูไหมคะพี่โอ๊ต
พี่อยู่ในหัว อ้าว ไอ้โห
อยู่กับฉันก็ดี
เอาจริงว่าอาวุธแม่งดูไม่น่าเล่นได้เลยเฮีย
เย้เย้ ถ้าอยากจะรู้จักกัน
นั่นไงตายไปแล้วมึงเห็นเปล่า
ไอ้เฮียนั่นกากแล้วกัน
แต่มันชนะกูนะรอบที่แล้ว
ฉันจะมาเธอไม่
ก็ไอ้เฮียนี่ชนะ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 รอบที่แล้วนะ
ก็เพราะใจฉัน
เออ
ข้างใน พระเกตกับแดกเกอร์แพรหัวสโต๊กเกอร์เสื้อเมตาคุมคาริออนเอ้ยอาวารอน แล้วก็รองเท้าแอสเซซิน
พร้อมแล้วพี่
น้องพร้อมพี่ก็พร้อมเหมือนกัน ทุกคนพร้อมเราพร้อม ไป
รวมพลังเราทำได้
เจอไซโก้ไม่ใช่กลัวไหมล่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมข้างแล้ว
กลัวไหมล่ะมึง
กลัวไอ้เฮีย ไอ้โรคจิตเอ๋อใส่เสื้อยาอ่อนมาเล่น
อ้า
โอ้โห ไอ้เหี้ยเบสซิ่งที่ฟันแทบไม่เข้าเลยมันโหดจังวะ
มันการกายภาพไง
เฮ้ยเป็นไงมันต้องหนีพี่มันล่าถอยเป็นไง
โห
ไอ้เหี้ย
my god
กูว่าแม่งคุยกับเพื่อนอยู่ว่าแบบเออเซตแม่งทุเรศวะกูจะเล่นยังไงให้มันชนะดีวะ
พี่มาหาผมนะ โอเคขอบคุณพี่
เฮ้ยพี่โอ๊ตเก่งขึ้นแล้ว
ดูโอม นะโอ้โหโอ้
โอ้โห โอ้
โห
โห เก่งเฟอร์
โอ้
โอ้โหพอกูเล่นบิวดีๆกันไม่ชนะมาเล่นแบบนี้กูชนะสองแล้วจะร้อง
โอเคแล้วกูว่าคิวซิกกับไม่เกินจริงไอ้เหี้ย
มา
พี่
เรด
พี่จะ
โอ๊ตหมายถึงอะไรอา
ดี้ในอีกห้า
ตบมันเลยพี่จะ
คูน่า
สี่ชื่อกิลมันอ๋อ
ตบมันเอง
เอ็กซ์ สาม เอ็ม คนนี้เก่ง
อ๋อ
เก่งใช่ไหมโอเคเอา
มั้ง
เก่งเก่งเก่งไอ้สัตว์เอ็มเก่งเก่งเจอบ่อย
มังด้วยไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงถ้ามึงแพ้เกตแอคกูมึงจะขายหน้านะมึงก็อย่าแพ้แล้วกัน
ฟ้า
เฮ้ยมันเอาเป็นลบว่ะ เฮ้ย โอ้ชิต พี่ พี่มีฟีนไหมฟีนมันออก
ไป ออกไปออกจากเพื่อนกู
พี่
What
ฟีนมาเออสวย
ห้าวิจะมีเกาะ
อื ม อะไรอ่ะเก่งเหรอ
จะจับเลือกกันอย่างไร กัน
ไอ้คนเก่งก็แพ้เกตแอคป่ะวะแต้มสามหมื่นยังไงกล้องยังแพ้เห็นไหมโอ้
ไป ไป อุ้ยบูลลี่อีกแล้วบูลลี่อีกแล้ว
จริง
อ่าอ่าแวะไปกัดอีกแล้วอ่าอ่า
เออ
หมาตัวนี้มันเลี้ยงไม่เชื่อ
จริงมันร้ายอ่ะมันร้ายอ่ะมันกัดอ่ะ
คนเก่งก็แพ้เกตแอคป่ะไอ้เหี้ย
เอออาวุธที่ทุกคนคาดไม่ถึง
ไอ้เหี้ยอาวุธโง่ๆแก้ทางยังไงดีไง
เออใครๆก็งงทั้งนั้นแหละ
เอ้ย
มันแรงก็แรงนะ
เออ
ไปไอ้แก่เกตแอค กับกู
ฉันไปหาอุ้ย
เจได้ของมึงอะไรมึงเล่นกับพี่โอ๊ตอยู่อะ
เฮ้ย
แต่ก็ฉันไว้เลย
โอ้เกตแอคเกต
กูรู้
อยู่กับฉันเลย
แอค
Honey, I'm a yeah. Oh, yeah, I'm disgusted with myself and I'm disgusted with the way we're.